สวัสดีครับ อ้าวคือบ่เคลื่อนเนี่ยเฮ็ดหยังล้างรถ โอ้ย หวงหมู่ ล้างรถเสย ถอยไปถอยไป ไปอีกอีกถอยไปถอยไป ระวังเด้อเด้อลงนี่นะ กำลังสิเคลื่อนออกไปพี่น้องครับ หมู่สิออกมาจอดล่างรถขวางหมู่อีก ครับกำลังจะเดินทางไปครับอุทุมพรครับพี่น้องครับ ครับ ตอนนี้ทีมงานสาวน้อยคาราบาลสาวน้อยกำลังจะเดินทางออกไปนะครับ เดินทางต่อครับพระมีลำอยู่อุทุมพรพิสัยครับ ครับพี่น้องครับออกยากด้วยครับพี่เนี่ย กำลังจะออกจากโรงเรียนครับ มันมีมีรถคันหนึ่งครับจอดขวางอยู่ครับตอนนี้ รถผู้ใดล่ะแม่ โอ้ย
ได้บ่ได้บ่ถอยครับบ่ถอยถอยหน่อยนึง
โอ้เขาเพิ่งมาจอดได้นี่ เขาเขามาร่วมงานดินี่
แม่น
เขามาร่วมงานบ่ได้ดอกเอก
ฮะ เอา
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ทางนู้นบ่ได้แล้วแก
เลี้ยวเลี้ยวพุ่นได้บ่ เลี้ยวออกพุ่นได้บ่
บ่ได้แล้วได้อยู่นะได้
โอ้มสิตกตกคลองเด้ ก้อนหินยังล่ะนี่ เขาย่างย่างไม่บอกเขานะ ย่างเขาไปบอกให้ให้เขาประกาศแม่รถเขามาซอยงานนี่ละ ย่างเขาไปประกาศบอกวัดเลยให้เขามามาเคลื่อนออกให้ครับ ดีกว่าครับ
สี่สามสามศูนย์ตู้
สี่สามสามศูนย์ครับโตโยต้าครับ ที่จอดอยู่อยู่หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมนะว่าสัน เดี๋ยวให้แม่ไปประกาศครับ ออกบ่ได้หรอก
นี่มันที่จะออกทางไหนออกไปนะเดี๋ยวได้วัดมัน
เขาก็มีโคศกอยู่ตัวละแม่
ถอยหลังอีกหน่อยนึงก็ได้เนื้อ ถอยหลังแฮกซ้ายมานี่แม่
เบียดเบียด เขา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 ไปบอกให้เขามาเคลื่อนรถนี่เห็นนะครับเขาประกาศในวัดเลยบ่ อ้าวบ่ได้ความร่วมมือครับจากชาวบ้าน บ่ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านแล้ว ได้ปะ นิดเดียวนิดเดียว โอ้ มันเป็นข้องครับเป็นฝาทอครับ การที่เป็นท่อน้ำทิ้งครับ เอาไปได้แล้วครับท่านหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นของแม่ลำไยครับสีใดบ่ครับโยกอยู่นี่
พวกเจ้าก็จะช่วงกันตัวรีบกินรีบ
ขวามาอีกขวามาอีกขวามาอีกขวามา ขวานิดนิด ตรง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  ตรงเลย นี่ครับขวางอยู่นี่แหละครับ โน่นี่ครับค่าขั้นนี้ครับ นิดเดียวครับ ต้องยามไปบอกเขาเขามารวมพิธีแหละครับรถ รถนักเรียนล่ะ ครับ พี่น้อง ออกได้บ่ครับ สิล็อกมือที่ครับ ล็อกมือที่ครับ ยานล็อกเบรกเยอะ ลองบ่ล่ะ เลยเลยเลยคันซ้ายพ้นพ้นไปเลยข้างนี้พ้นแล้ว ตรงไปตรงไปซ้ายไป ซ้ายไป ซ้ายไปนิดนึงซ้ายไปทีละ เอาได้พี่น้องจบครับท่านนี่เหลือป๋าโก้บันนี้ครับเหลือป๋าโก้ครับ พระอาจารย์หมู่รถไถนี่ครับเขามาร่วมงานนี่ครับจอดขวางอยู่นี่ ครับหลังจากที่ออกจากบ้านน้องคู่มาแล้วครับผม ออกจากน้องคู่มาแล้วแวะปั๊มปตทครับปตทสีเกตแค่น้ำครับ จอดอยู่ครับ จอดอยู่นี่สามคันครับรถป้าเอกรถผมแล้วก็รถอาจารย์นักดนตรี แม่ลำไยบ่เห็นครับ แม่ลำไยบ่น่าจอด บังเอิญครับ เมื่อเจอครับนี่ครับ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับเมื่อคืนกันเล่นอยู่นี่กันครับ
ติดพอติดกันรุ่นกันอีก
บันเทิงศิลป์
ต้องให้หน้าในรุ่นนี้แหละ โอ้ยจะพูดงานที่บาดเจ็บก็หนาห้าแง่กับอะไรมันก็บักบัก
เมื่อคืนคนหลายบ่
ฮะ
คนหลายบ่เมื่อคืนนี่
ก็ได้ลงไปมันจอดอยู่คนละหม่อง บ้านจอดไปทึ่ง เวทีลงให้ล่าง
โอ้ เอา ผมบันเทิงศิลป์ครับ อันนี้รถเท่าครับรถอาจารย์นักดนตรีครับ ปฐมเรียนไสมื้อนี่
ราศี
ราศี ไกลกันอีกที่กสัน
ใกล้กันดี คือ
เอา
มันบ่ใกล้คือมันขึ้นเนาะมันขึ้นหกเจ็ดโลมา
บ่
นี่ยังห่างกันเป็นสิบอยู่
คนหลายบ่
คนได้ว่าสองพันเรากลัวหูจักน้ำเงิน
บ่
นอนแต่เว้นก็ได้ใครสนใจเสีย
โอ้ ครับ
มีวัดปันนะ
เล่นไกลกันกับปฐมอีกพี่น้องมาแรงครับ สาวน้อยชื่อปฐม สองมือแล้ว วันนี้เดินทางบ่ไกลพี่น้องห้าสิบโลครับ ห้าสิบกิโล ก็ลูกๆเขาเซเว่นเหมือนเดิมแหละพี่น้องครับกิจวัตรประจำวันครับทุกวันต้องมีเซเว่นครับ ลูกเป็นกินเซเว่น <laughs> ลูกเป็นกินอาหารในเซเว่นครับพี่น้อง กำลังจะเดินทางไปเด้อพี่น้องเด้อ สักครู่เราจะเดินทาง ขอบคุณทุกการติดตามครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ อัปเดตทางยากทางง่ายเดินทางไปกับป๋าโก้ครับมื้อนี้ครับ เรามีงานแสดงที่อำเภออุทุมพรพิสัยครับ ปฐมเพิ่นอยู่ราชสีห์ครับแต่ว่าก็ไกลกันอยู่แหละครับคืนนี้ประมาณห้าหกโลครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
ไอ้รถเขาได้ย้ำให้บอปีกับอ่ะ
บ่ เฮาเฮาเบิ่งให้เขา เขาหนีเบิดเบิ่งให้แม่ลำไยพร้อมบัดเฮาบ่มีไผเบิ่งให้
พกรอเท่านั้นเลย
โอ้ คักหลายลงมาเบิ่งเอาเอง
ลงโมก็ออกมาเหมือนแต่ว่าออกทีหลัง
เออแม่นมีแต่บักพี่บ้า บ่อยากเว้าถึง บาดนี้ไปนี่ไปเสียให้หน้าแม่นบ่บาดนี้สิลงได้บ่ล่ะเฮา
มายศตุ้มนี่เขาไปสำรวจก่อนเลย
เออ
อย่าว่าผมให้ตัวลงไอ้คอยไอ้ผมตัวลงก่อนสิว่าเด้อ
อืม โอ้ยถุงลมเลยครับบ่แม่นรถแหนบคือเก่าเลยครับ บ่แม่นรถแหนบคือเก่าเด้อป๋าครับ
ร่มร่มร่มเลยจะพอเลย คือกันเลย
แม่น ต่อจากนี้ก็สิเข้าหน้างานแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดินทางต่อเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับกดติดตามช่องป๋าโก้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโฆษณาบ่ข้ามครับ ก็ได้ค่ากระตุ้มขนมครับ ไปแล้วครับประยุทธ์ รถปฐมเข้าสีสไตล์ ขาวเขียวครับ
อืม เน้นเกี๊ยวอ่ะเน้นเน้นข้าวเกี๊ยว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม